เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ หนึ่งพันสาม ดูเหมือนแกจะร้อนใจ ฟิวเสียงแหลมคมดังแหวกผ่านทะลุท้องฟ้า ซูเย่ที่พุ่งตัวออกไปเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ระเบิดสายฟ้าสีม่วงทองออกจากร่างกายของเขากลายเป็นเงาแสงพร่างพราวบนท้องฟ้า แต่ถึงเขาจะระเบิดพลังออกมาทั้งหมดมันก็ยังไม่สามารถทำให้ร่างกายของเขามั่นคงได้ นี่เพราะพลังที่พุ่งออกมาจากกระบองเหล็กในมือของหัวหน้าปีศาจนั้นน่ากลัวจริงๆแม้ซูเย่จะไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะได้เตรียมการป้องกันเต็มรูปแบบไว้แล้วแต่กระแสพลังนี้ยังคงปัดเขากระเด็นออกไปไกลอยู่ดี เฮือก หลังจากพยายามยืนให้มั่นคงในที่สุดซูเย่ก็สูดหายใจเข้าลึก น่ากลัวมากจริงๆพลังของราชันยุทธขั้นสูงสุดนั้นแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ในแง่ของความเร็วซูเย่มั่นใจว่าอย่างน้อยเขาก็สามารถตามทันแต่ความต่างของความแข็งแกร่งไม่สามารถมีสิ่งใดเติมเต็มมันได้เลย โชคดีที่ความแข็งแกร่งทางกายภาพของซูเย่นั้นสูงเพียงพอ พลังงานที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานของพลังปราณและพลังจิตของเขาเองนั้นก็แข็งแกร่งมาก ประกอบกับการปกป้องร่างกายของไอหาวหรานแต่เขาก็ยังแทบจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ อีกฝ่ายยังไม่ได้ออกเต็มกำลังแต่ในเวลาสั้นๆนี้ซูเย่ก็ยังไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าจะต่อสู้กับความต่างมากขนาดนี้ได้อย่างไร ป้องกันได้ดี เมื่อมองไปที่ซูเย่หัวหน้าปีศาจก็เยาะเย้ยแต่กระบองเหล็กจะไปมีประโยชน์อะไร ใบหน้าของซูเย่ทรุดลง เขารู้ดีว่าเป้าหมายของเขาคือการหลอกหล่ออีกฝ่ายสำหรับตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาน่าจะทำได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามจะปล่อยให้สนามรบด้านล่างเป็นไปเช่นนี้หรือไม่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซูเย่เริ่มประหม่า แกดูร้อนรนนะ หัวหน้าปีศาจหัวเราะ ฮึฮึ ซูเย่ระงับความตึงเครียดในใจแค่นเสียงเย็นความแข็งแกร่งของแกถือว่ามีมากจริงๆแต่แข็งแกร่งอยู่คนเดียวจะไปมีประโยชน์อะไรผู้ใต้บังคับบัญชาของแกเผ่าของแกทั้งหมดจะถูกฆ่าในสนามรบนี้ ฮ่าฮ่า ราวกับได้ยินเรื่องตลกจู่ๆหัวหน้าปีศาจก็หัวเราะออกมา หรือว่า ซูเย่หันไปมองที่สนามรบด้านล่างผู้นำปีศาจผู้สูงส่งกลับต้องลงมือจัดการกลุ่มทหารตัวเล็กๆเองหรือแกยอมรับแล้วว่าพวกของแกเป็นขยะไร้ค่า หัวหน้าปีศาจจ้องไปที่ซูเย่ด้วยสีหน้ามืดมนบน มันรู้ว่าซูเย่กำลังยั่วยุมันเพื่อกันมันออกจากสนามรบด้านล่าง ทว่ามันไม่สนใจจริงๆแม้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของมันทั้งหมดจะตายแต่หากสามารถฆ่าทุกคนได้มันก็จะสามารถครองโลกทั้งใบได้ อีกอย่างกำลังพลของเขาไม่อ่อนแอเป็นไปได้อย่างไรที่คนพวกเหล่านั้นจะชนะได้ด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่เท่ากัน ไม่ต้องกังวล หัวหน้าปีศาจยิ้มอย่างดูถูกไม่ได้ออกแรงมาหลายปีฉันไม่ฆ่าพวกมันง่ายๆหรอก ระหว่างสนทนามันก็หันไปมองที่สนามรบด้านล่าง อีกทางด้านหนึ่งซูเย่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ปีศาจนอกด่านนั้นหยิ่งผยองเกินไปจริงๆและพวกเขาไม่มีอารมณ์อื่นใดนอกจากความเย่อหยิ่งตามธรรมชาตินี้ดังนั้นนี่คือจุดเดียวที่ซูเย่สามารถใช้ได้ ดูจากตอนนี้ผู้นำปีศาจนอกด่านคงไม่บุกเข้าไปในสนามรบด้วยตัวเองอย่างง่ายดาย แต่ก็ไม่อาจไว้วางใจได้ ท้ายที่สุดผู้ชนะทุกคนในโลกไม่มีใครที่ใช้อุบายสกปรกมันก็เพราะประวัติศาสตร์ถูกเขียนโดยผู้ชนะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เมื่อเห็นกระบวนทัพที่ก่อตัวขึ้นโดยผู้ฝึกยุทธในสนามรบรวมถึงกระบวนทัพที่กระจายอยู่ในค่ายกลผู้นำปีศาจกล่าวด้วยความประหลาดใจนี่คือสิ่งที่พวกแกพัฒนามาในเวลาหลายพันปีงั้นเหรอ มันหันไปมองซูเย่และถามด้วยรอยยิ้ม ทำไม ซูเย่ตอบอย่างราบเรียบแกร้อนใจแล้วเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า หัวหน้าปีศาจหัวเราะเสียงดังยกมือขึ้นแล้วชี้ไปที่ซูเย่ ซูเย่ขมวดคิ้วแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะทำตัวเหมือนเพื่อนเก่าแต่ความเฉยเมยในดวงตาของมันก็ไม่สามารถหนีจากสายตาของซูเย่ได้ ซูเย่เข้าใจ ในสายตาของอีกฝ่ายเขาถือได้เพียงเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเท่านั้น ส่วนคนในสนามรบเบื้องล่างคือราชันยุทธขั้นสามเช่นเดียวกับเขาในสายตามันมากสุดก็ถือได้ว่าเป็นทารกและพวกคนที่ไม่สูงเท่าราชันยุทธก็เป็นเหมือนมดตัวจ้อย ภายใต้ช่องว่างขนาดใหญ่ผู้นำปีศาจกำลังมองทุกคนบนโลกจากมุมมองของพระเจ้า ดูเหมือนใจดีแต่ตราบเท่าที่มันต้องการมันก็สามารถฆ่าทุกคนได้อย่างง่ายดาย ทัศนคติที่เต็มไปด้วยความเหยียดหยามนี้ทำให้ซูเย่รู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เพราะขาดกำลัง แต่เป็นความอึดอัดใจในสายเลือดของเผ่าพันธุ์ มันเป็นแค่ปีศาจมีสิทธิ์อะไรมาปฏิบัติต่อมนุษย์บนโลกเหมือนเป็นมดตัวจ้อย อีกทางด้านหนึ่ง หัวหน้าปีศาจหันความสนใจจากซูเย่มองไปที่สนามรบด้านล่างทันใดนั้นมันก็สูดหายใจเข้าลึก เฮือก เมื่อสูดลมหายใจเข้า ภาพสีเทาขาวที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจู่ๆก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าจากพื้นดินของสนามรบโบราณ หืม เมื่อเห็นภาพที่ตามมานี้ใบหน้าของซูเย่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เขาเห็นเพียงภาพสีเทาขาวราวกับควันจากบ้านไร่ลอยสูงขึ้นไปบนท้องฟ้ามาที่หัวหน้าปีศาจและกลายเป็นภาพขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว มันเป็นปีศาจความฝัน แย่แล้ว เพราะเขาเข้าไปในพื้นที่ความทรงจำของมันด้วยตัวเองซูเย่รู้ดีว่าปีศาจความฝันสามารถบันทึกทุกอย่างที่มองเห็นได้แน่นอนว่ารวมถึงกระบวนทัพที่เขาสอนให้ทุกคน ทว่านั่นไม่ใช่การสอนธรรมดาแต่เป็นการสอนที่ละเอียดและลึกซึ้ง แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าหัวหน้าปีศาจใช้วิธีใดในการดึงจิตวิญญาณของปีศาจความฝันออกมาแต่เขารู้ว่าหัวหน้าปีศาจสามารถเรียนรู้กระบวนทัพได้ตราบใดที่มันอ่านความทรงจำของปีศาจความฝัน ชิงร่างกายของซูเย่เคลื่อนไหวร่างทั้งร่างกลายเป็นแสงสายฟ้าสีม่วงทองมือตวัดกระบี่ยาวไปยังจิตวิญญาณของปีศาจความฝันในทันที ตราบใดที่กระบี่นี้ไปถึงตัวมันพลังจิตอันทรงพลังที่ปะทุออกมาจากคมกระบี่ก็จะสามารถเอาชนะจิตวิญญาณปีศาจความฝันที่ไร้การป้องกันได้ ทว่า เมื่อซูเย่โจมตี พรึบหมอกสีดำหนาพุ่งออกมาจากเท้าของผู้นำปีศาจกลายเป็นเมฆสีดำพลุ่งพล่านและปรากฏต่อหน้าซูเย่ทันทีต้านทานกระบี่ยาวที่เขาฟันออกไป ในเวลาเดียวกัน หัวหน้าปีศาจอ้าปากของมันอีกครั้งและหายใจเข้า วิญญาณปีศาจความฝันขนาดมหึมาถูกเขากลืนเข้าไปภายในคำเดียว มันต้องใช้เวลาอ่านจิตวิญญาณแต่การกลืนกินวิญญาณนั้นเพียงหนึ่งวินาทีก็พอแล้ว ในชั่วพริบตา ดวงตาของหัวหน้าปีศาจพลันเป็นประกาย มันเข้าใจจุดสำคัญของค่ายกลนี้แล้วซ้ำยังได้เรียนรู้วิธีจัดกระบวนทัพด้วย อืมปัญญาของคนจีนน่าประทับใจจริงๆหากไม่มีสงครามเมื่อหลายพันปีก่อนแกอาจจะแข็งแกร่งกว่าเราในวันนี้ก็ได้ หัวหน้าปีศาจพูดพลางถอนหายใจถ้าฉันให้เวลาพวกแกอีกสองสามพันปี ไม่ไม่มีคำว่าถ้า ระหว่างพูด มันส่ายหัวอย่างเฉยเมยยกยิ้มและโบกมือเบาๆเมฆสีดำที่ล้อมรอบร่างกายของซูเย่ระเบิดออกด้วยพลังงานอันทรงพลังบังคับให้ซูเย่ถอยร่นห่างออกไปหลายร้อยเมตร หลังจากนั้น เขาคว้ามือกลางอากาศ ในสนามรบด้านล่างปีศาจหนึ่งร้อยตัวที่กำลังถูกล้อมโจมตีถูกดึงขึ้นไปบนท้องฟ้าในทันใด แรงดึงมหาศาลนี้ทะลวงผ่านวงล้อมทันทีและทำให้ผู้คนหลายสิบคนกระเด็นออกไป ทุกคนเงยหน้าขึ้นสีหน้าเปลี่ยนไปด้วยความตกใจ หัวหน้าปีศาจไม่ได้มองไปยังผู้คนที่อยู่ด้านล่างเลยแต่เพียงโบกมือและหมอกสีดำขนาดเท่าลูกปิงปองก็พุ่งเข้าใส่ศีรษะของปีศาจนอกด่านเหล่านั้น ไปบัญชาการสนามรบ สะบัดมือออกไปปีศาจนอกด่านที่เพิ่งถูกดึงขึ้นมาทันใดนั้นก็ตกลงมาจากฟากฟ้าราวกับอุกกาบาต ความเร็วของการพุ่งตกนั้นเร็วมากจนดูเหมือนว่าแม้แต่ความว่างเปล่าก็ยังถูกบิดเบือนด้วยแรงเสียดทาน ปัง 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 เสียงนั้นดังสนั่นยิ่ง ปีศาจนอกด่านที่ถูกขว้างโดยหัวหน้าปีศาจนั้นเหมือนกับอุกกาบาตนอกโลกทะลวงวงล้อมของผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนด้วยความเร็วที่ผู้คนไม่สามารถต้านทานได้ ผู้คนเกือบพันคนถูกชนอย่างแรงจนตกลงมาจากที่สูงและกระแทกเป็นหลุมบ่อขนาดใหญ่ในสนามรบโบราณ ขณะเดียวกัน ปีศาจนอกด่าน เก้าพันหนึ่งร้อย ตัวที่ถูกล้อมโจมตีด้วยคำสั่งของไปจือหรานมีเกือบ ห้าสิบ ตัวที่ใช้โอกาสนี้แยกตัวออกจากวงล้อมและรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว วินาทีต่อมา ภายใต้การนำของปีศาจนอกด่านที่ได้รับข้อมูลกระบวนทัพปีศาจนอกด่านมากกว่า ห้าสิบ ตัวได้ก่อตัวเป็นกระบวนทัพทรงกรวยทันทีและรีบวิ่งไปที่วงล้อมอื่นๆอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นฉากนี้ แยก ไปจือหรานอุทาน ทุกคนกระจัดกระจายออกอย่างรวดเร็วกระบวนทัพสลายไปกว่าครึ่ง กระบวนทัพที่ประกอบด้วยปีศาจนอกด่านมากกว่า ห้าสิบ ตัวก็เติบโตอย่างรวดเร็วเช่นกัน ปีศาจนอกด่านมากกว่า สี่พัน ตัวภายใต้คำสั่งของผู้นำก่อตัวเป็นกระบวนทัพแยกออกเป็น สี่สิบ กระบวนทัพขนาดเล็กอย่างรวดเร็วและพุ่งไปยังสี่ทิศทาง ถอนตัวสร้างกระบวนทัพวงกลมป้องกัน เสียงคำสั่งของไปจือหรานดังขึ้นในสนามรบ ไม่รอให้ปีศาจนอกด่านโจมตีมาทุกคนแยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็วและถอยกลับ ทุกคนไม่เต็มใจที่จะปล่อยปีศาจนอกด่านล้อมจู่โจมอยู่นาน ทว่าถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้หากไม่ถอยพวกเขาก็จะถูกโจมตีกลับโดยกระบวนทัพของปีศาจนอกด่าน ไม่แน่ตอนนั้นพวกเขาคงจะตายกันหมด ทุกคนถอยกลับ เริ่มสร้างกระบวนทัพวงกลมอย่างรวดเร็วด้วยความสามารถในการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดพร้อมรับมือกับการโจมตีของปีศาจนอกด่านได้ตลอดเวลา ผู้บัญชาการตอนนี้ทำอย่างไรดี ราชันยุทธคนหนึ่งที่ปกป้องไปจือร้านกล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำปีศาจนอกด่านเหล่านี้ยากเกินกว่าจะรับมือได้และถึงแม้ว่าจะล้อมฆ่าก็ยังยากแล้วตอนนี้พวกมันตั้งกระบวนทัพยังจะสู้ได้ไหม สู้ได้ ไปจือร้านเอ่ยปากตอบด้วยความมุ่งมั่นตอนนี้เราฆ่าพวกมันไปร้อยตัวแล้วไม่ใช่เหรอ วิธีการแยกวงล้อมเมื่อครู่ประสบความสำเร็จอย่างมากจริงๆปีศาจนอกด่านทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวจากทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อย ตัวถูกฆ่าหากหัวหน้าปีศาจนอกด่านไม่เข้ามาแทรกแซงอีก เก้าพัน ตัวที่เหลือก็จะถูกฆ่าออกไปทีละตัวอย่างแน่นอน ตอนนี้แม้ว่าปีศาจนอกด่านก่อกระบวนทัพแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะไม่มีจุดอ่อน ดี ฆ่ามัน ราชันยุทธโบกมือพลางตะโกนฆ่าได้ถึงพันก็ต้องฆ่าได้ถึงหมื่น ฆ่า เหล่าผู้ฝึกยุทธตะโกนพร้อมกัน เปลี่ยนกระบวนทัพ คำสั่งของไปจือหรานดังตามมากลุ่มแรกก่อตัวเป็นกระบวนทัพสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพื่อเปิดทางปีกซ้ายขวาก่อตัวเป็นกระบวนทัพทรงกลมเพื่อปกป้องกองทัพ ตามด้วยกระบวนทัพร้อยปักษาตรงกลางเปลี่ยนเป็นกระบวนทัพรูปคันศรและกระบวนทัพทรงกรวยด้านหลังสุดกระบวนทัพรูปหน้าไม้ หนึ่งคำสั่ง กองทัพของผู้ฝึกยุทธนับล้านเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ในอีกด้านหนึ่งกองทัพปีศาจนอกด่านก็กำลังเปลี่ยนค่ายกลอย่างรวดเร็วด้วยเสียงตะโกนลั่น สู้กันด้วยกระบวนทัพ เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ หนึ่งพันสี่ ต้องชนะเท่านั้น สูงขึ้นไปกลางอากาศ ห้าห้า ทันทีที่มันเห็นว่าฝ่ายของตนหมดปัญหาจากแนวรบของศัตรูและสามารถเผชิญหน้ากับศัตรูด้วยกระบวนทัพเช่นเดียวกันผู้นำปีศาจนอกด่านที่จ้องมองไปยังสนามรบก็หัวเราะออกมาทันที แม้ว่าจะไม่อยากยอมรับแต่เขาก็มีความสุขมาก คาดไม่ถึงว่าจะได้รับประโยชน์มากมายจากโลกนี้ ค่ายกลภาพลวงตานับพันปีเช่นเดียวกับกระบวนทัพการต่อสู้ที่ได้รับในครั้งนี้ล้วนเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอย่างมาก เดิมทีเขากำลังจะฆ่ามดเหล่านี้บนโลกโดยตรงแต่ตอนนี้จู่ๆเขาก็ไม่อยากฆ่าคนเหล่านี้เร็วเกินไปบางทีเขาอาจเรียนรู้สิ่งที่มีประโยชน์เพิ่มเติมจากพวกมันได้ ทว่าก็ต้องดูให้ดีว่าการต่อสู้เหล่านี้ทรงพลังเพียงใด ห่างออกไปร้อยเมตร ซูเย่ที่จ้องมองไปทางสนามรบด้านล่างก็เคร่งขรึมลงทันทีเมื่อเห็นฉากนี้ อีกฝ่ายลงมือแล้วจริงด้วย แม้ว่าจะไม่ได้ลงไปด้วยตัวเองแต่แค่การกระทำที่เรียบง่ายก็เปลี่ยนสถานการณ์ในสนามรบทั้งหมดได้ทันที สถานการณ์นี้ทำให้ซูเย่รู้สึกราวกับว่าหัวใจของเขาหนักอึงราวถูกภูเขาทั้งลูกกดทับ เมื่อมีครั้งที่หนึ่งก็มีครั้งที่สอง หากอีกฝ่ายทำอีกครั้งแม้ว่าจะไม่ส่งผลมากแต่ก็มีแนวโน้มสูงที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนี้โดยสิ้นเชิงโดยไม่มีโอกาสให้เขา พรึบซูเย่ใช้วิชาห่าวหราน ยังมีพลังงานเหลืออยู่งั้นเหรอ หลังจากจ้องไปที่ซูเย่และรู้สึกได้เล็กน้อยผู้นำปีศาจก็ยิ้มและพูดขึ้นดูเหมือนว่าจะมีไอปราณที่แตกต่างกันบนร่างกายของแกถ้าอย่างนั้นฉันจะเล่นกับแกสักหน่อยก็แล้วกัน ซุ้มเสียงจบลง ทันใดนั้นผู้นำปีศาจก็มาปรากฏตัวตัวซูเย่และกระบองเหล็กสีดำในมือของเขาก็พุ่งเข้าใส่ซูเย่ทันที เคร้งซูเย่ตวัดกระบี่เพื่อต่อต้าน ในวินาทีของการปะทะกันพลังอันน่าสยดสยองพลันปะทุขึ้นบนกระบองเหล็กสีดำทำให้ซูเย่กระเด็นออกไปอีกครั้ง แม้จะมีไอหาวหรานสนับสนุนแต่เขาก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีที่รุนแรงของอีกฝ่ายได้อยู่ดี ทว่าคราวนี้ไม่ทุลักทุเลเหมือนก่อนหน้านี้ แม้จะล้มลงแต่ยังคงถอยห่างออกไปเพียงไม่กี่สิบเมตรและทำให้ร่างกายมั่นคงอย่างสมบูรณ์ได้ ฉันเกลียดพลังที่แกใช้จริงๆทันทีที่เสียงเย็นเยียบดังออกไปหัวหน้าปีศาจพลันปรากฏตัวต่อหน้าซูเย่อีกครั้งและกระบองเหล็กในมือของมันก็ฟาดไปที่ศีรษะของซูเย่ เคร้งเสียงหนึ่งดังขึ้น คราวนี้ซูเย่ต้านทานมันไว้เขาไม่ได้ถูกระเบิดหรือกระเด็นออกไปแต่ยืนอยู่กับที่และต้านทานการโจมตีของคู่ต่อสู้ เมื่อเห็นเช่นนั้นหนังตาของหัวหน้าปีศาจกระตุกทันที รอยยิ้มเย็นชาปรากฏขึ้นบนใบหน้าของมัน เด็กคนนี้รับการโจมตีของฉันจากด้านหน้าได้จริงๆ ฮ่าฮ่า ฉันไม่ได้เจอคู่ต่อสู้แบบนี้มาหลายพันปีแล้วหัวหน้าปีศาจหัวเราะมือโบกกระบองแล้วไล่โจมตีซูเย่อีกครั้ง คราวนี้ซูเย่ถูกโจมตีจนต้องถอยกลับไปร้อยกว่าเมตรเพื่อรักษาเสถียรภาพของการทรงตัว เจอแล้ว สมองของซูเย่กำลังหมุนอย่างรวดเร็วเมื่อมองอีกฝ่าย เหตุผลที่เขาสามารถต้านทานการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้โดยไม่ต้องถอยกลับก็คือตั้งแต่เริ่มต้นการชนกันครั้งแรกซูเย่กำลังคำนวณความแข็งแกร่งของอีกฝ่าย ในขณะเดียวกันเขาก็กำลังสะสมความแข็งแกร่งของพลังงานในร่างกายของเขาเมื่อการโจมตีของคู่ต่อสู้ซัดมาเขาก็ระเบิดพลังงานทั้งหมดที่เขาสะสมไว้ทันทีและสามารถต้านทานการโจมตีได้ แน่นอนว่าการระเบิดพลังงานอย่างเดียวไม่เพียงพออย่างแน่นอน แต่เมื่อรวมกับแรงกดดันของไอหานรานก็สามารถทำได้ สถานการณ์นี้ทำให้ซูเย่มองเห็นความเป็นไปได้ที่จะเข้าไปต่อสู้กับอีกฝ่าย ตราบใดที่สามารถสะสมพลังงานล่วงหน้าและแบ่งพลังงานออกเป็นหลายส่วนทุกครั้งที่ปะทะกับฝ่ายตรงข้ามพลังงานส่วนหนึ่งจะระเบิดและคุณสามารถต้านทานการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ แม้ว่าวิธีการต่อสู้กับศัตรูนี้จะต้องใช้พลังปราณเป็นจำนวนมากแต่สิ่งที่ซูเย่มีมากที่สุดคือพลังปราณ ในวงแหวนมิติยังมีหยกปราณระดับกษัตริย์อีกนับไม่ถ้วน และหลังจากที่พลังจิตทะลวงไปถึงระดับที่สามของราชันยุทธเขาไม่จำเป็นต้องนำหยกปราณออกจากวงแหวนมิติอีกต่อไปแล้ว แค่ถือไว้ในมือเพื่อดูดซับมันและเพียงต้องใช้พลังจิตเพียงเล็กน้อยเข้าไปจากนั้นเขาก็จะสามารถเรียกใช้ไอหาวหรานได้ทันที โดยใช้พลังจิตเป็นสื่อกลางในการดูดซับไอปราณของหยกปราณระดับกษัตริย์ที่อยู่ในวงแหวนมิติ วิชาหาวหรานทำงาน กระแสพลังงานปราณไหลออกมาจากวงแหวนมิติไหลเข้าสู่ร่างกายของซูเย่โดยตรงและถูกบีบอัดเป็นก้อนพลังงานอย่างรวดเร็ว อีกทั้งพลังงานกลุ่มนี้สามารถระเบิดได้ในทันทีที่เขาต้องการ ฟิวเสียงของแท่งเหล็กสีดำที่ทะลุผ่านอากาศก็ดังขึ้นอีกครั้ง แท่งเหล็กสีดำเรืองแสงด้วยความเย็นวาวมาถึงเบื้องหน้าซูเย่ ชิงเสียงคมกระบี่ดังเสียดหู เขาตวัดกระบี่โบราณปะทะกับกระบองเหล็กสีดำในขณะที่เกิดการปะทะกันแสงที่เปล่งประกายออกมาจากกระบี่ก็เด่นชัดเป็นอย่างยิ่ง แสงกระบี่นี้ปิดกั้นกระบองเหล็กสีดำในมือของผู้นำปีศาจ รอยยิ้มของหัวหน้าปีศาจกว้างขึ้นแล้วเปลวไฟที่ลุกโชนในดวงตาของเขาก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกัน ฟิว ฟิว เขาเหวี่ยงกระบองออกไปหลายสิบท่อนในทันที กระบองทุกอันระเบิดออกด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างหาที่เปรียบมิได้แต่พวกมันทั้งหมดถูกรับไว้โดยซูเย่ได้ทุกครั้ง จนกระทั่งไม้สุดท้ายตกลง บึ้ม เสียงดังสนั่น ซูเย่ที่รับแรงกระแทกมาหลายครั้งติดกันถูกระเบิดกระเด็นห่างออกไปหลายพันเมตรอีกครั้ง พลังงานที่เขายังคงมีอยู่ในร่างกายของเขาถูกใช้ไปจนหมด แม้ว่าจะยังคงมีพลังปราณที่แข็งแกร่งในวงแหวนมิติที่ไหลเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง แต่ความเร็วในการดูดซับนั้นน้อยกว่าความเร็วในการใช้อยู่มาก เฮือก ซูเย่สูดหายใจเข้าลึกและจ้องมองอีกฝ่าย หัวหน้าปีศาจจ้องมองที่ซูเย่ด้วยความสนใจอย่างมากและเปลวไฟการต่อสู้ที่เพิ่งถูกจุดขึ้นในดวงตาของมันลุกโชนยิ่งกว่าเดิมมาก แต่ในตอนนี้ ฟิว ซูเย่เริ่มโจมตีทันที ร่างกายระเบิดไอหาวหรานที่แข็งแกร่งพลังงานที่สะสมอยู่ในร่างกายแข็งแกร่งเพิ่มเป็นสองเท่าของการโจมตีจากคู่ต่อสู้ที่ระเบิดออกมาโจมตีไปจากด้านหน้า ชิง กวัดแกว่งกระบี่ยาวในมือ แสงกระบี่สีม่วงทองขนาดมหึมาก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้าและพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่เกือบจะฉีกฟ้าดินแยกออกเป็นชิ้นๆก็ฟันศีรษะของคู่ต่อสู้ วินาทีต่อมา เคร้ง เสียงดังสะท้านกึกก้อง เมื่อจ้องมองไปที่มันลำแสงกระบี่ขนาดมหึมาที่ทะลุผ่านท้องฟ้าถูกกระบองเหล็กสีดำขวางไว้ บึ้ม ทันทีที่มันปะทะกันลำแสงดาบขนาดใหญ่ก็ระเบิดออก กระแสพลังงานที่รุนแรงได้กระจายออกมากระแทกกับปีศาจหนุ่มที่ถือแท่งเหล็กสีดำทำให้มันกระเด็นถอยหลังไปหนึ่งก้าว ความโกรธของมันพุ่งสูงขึ้น อีกทางด้านหนึ่ง ซูเย่ประสบความสำเร็จในการโจมตีเพียงครั้งเดียวก่อนจะรีบถอยห่างออกไป ในเวลาเดียวกันเขาหันไปดูสนามรบด้านล่าง ที่สนามรบทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากัน ภายใต้คำสั่งของไปจือหรานผู้ฝึกยุทธได้พัฒนากระบวนทัพการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบและไร้ข้อบกพร่อง ฝั่งตรงข้ามกระบวนทัพของกองทัพปีศาจนอกด่านก็ไร้ที่ติเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายต่างไม่สามารถหาจุดที่พวกเขาสามารถโจมตีได้ ทำได้เพียงคุมเชิงกันเท่านั้น เมื่อเห็นฉากนี้หัวใจของซูเย่ก็บีบแน่นขึ้น สงครามนี้จะปล่อยให้ยืดเยื้อต่อไปไม่ได้ต้องใช้ทุกวินาทีเพื่อฆ่าศัตรูหากคู่ต่อสู้ไม่ปล่อยโอกาสเขาก็จะต้องหาช่องโหว่เพื่อคว้าโอกาสมาเอง มิฉะนั้นเมื่อผู้นำของปีศาจนอกด่านมีจิตสังหารก็จะไม่มีโอกาสอีกต่อไป ปล่อยวางคำสั่ง ซูเย่เอ่ยปากตะโกนไปทางไปจือหรานที่อยู่ด้านล่างอย่าจำกัดความคิดอยู่แค่กระบวนทัพนี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายทุกวิธีที่มีประโยชน์สามารถใช้ได้ คำพูดของซูเย่ดังไปถึงทุกคนในสนามรบ ด้านหลังสนามรบ ไปจือหรานที่จ้องมองไปที่กระบวนทัพของคู่ต่อสู้กำลังครุ่นคิดในสมองของเธออย่างต่อเนื่องเพื่อค้นหาวิธีที่จะโจมตีและป้องกันทันใดนั้นเมื่อได้ยินเสียงตะโกนของซูเย่ร่างพลันชะงักไปชั่วครู่ ใช่นี่คือสนามรบ นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ผู้ชนะรอดชีวิตคนตายก็ตายไป มาถึงตอนนี้แล้วยังจะคิดกระบวนทัพหรือความยุติธรรมอะไรอีก ขอแค่ชนะได้ แม้จะเป็นวิธีสกปรกเช่นไรก็ไม่มีอะไรเสียหาย เมื่อคิดได้เช่นนี้ ราชันยุทธทั้งหมดถอยกลับ ไปจื้อหรานสูดหายใจเข้าลึกจากนั้นตะโกนเสียงดังคนที่เหลือบุกโจมตี เสียงดังกระจายออกไป อีกทางด้านหนึ่ง กองทัพปีศาจนอกด่านก็ทำการแปรกระบวนทัพอย่างรวดเร็วเช่นกัน โดยปล่อยให้ปีศาจตัวที่อ่อนแอว่าเป็นแนวหน้าและปกป้องตัวที่แข็งแกร่งกว่าด้านหลัง ทั้งสองฝ่ายเข้าโรมรันพันตูกัน ทว่า ในวินาทีที่สองฝ่ายเข้าปะทะกัน ฆ่า ทันใดนั้นไอปราณระดับราชันยุทธกว่าร้อยสายก็ปะทุขึ้นณจุดที่ทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้กัน ราชันยุทธที่ควรถอยไปทางด้านหลังจริงๆแล้วซ่อนตัวในแนวหน้าในขณะที่กองทัพพุ่งออกไป พรึบภายใต้การนำของชนเผ่าโบราณทุกคนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อกระตุ้นไอหาวหรานและไล่โจมตีศัตรู ในเวลาเดียวกันราชันยุทธหลายร้อยคนโจมตีพร้อมกันสังหารทัพแนวหน้าของคู่ต่อสู้ อีกฝ่ายหนึ่งเป็นยอดปรมาจารย์แก่นสามเท่านั้น ภายใต้แรงกดดันของไอหาวหรานและการโจมตีพร้อมกันของราชันยุทธพวกมันถูกฆ่าก่อนที่จะรู้ตัว หลังจากนั้น ราชันยุทธหลายร้อยคนถูกจัดเรียงเป็นแนวยาวและพุ่งเข้าหาแนวหน้าของคู่ต่อสู้ในทันทีทำลายกระบวนทัพของคู่ต่อสู้ ปีกซ้ายและขวาอยู่ด้านบนกระบวนทัพวงกลมที่เหลือพุ่งโจมตีไปพร้อมฉันล้อมสังหารศัตรู ไปจื้อร้านออกคำสั่ง กระบวนทัพวงกลมทั้งสองด้านของกองทัพรีบเร่งเพื่อสกัดกั้นที่ด้านข้างและด้านหลังของศัตรูปกป้องราชันยุทธกว่าร้อยคนในเวลาเดียวกันกระบวนทัพร้อยปักษาและกระบวนทัพรูปหอกที่ด้านหลังก็บุกขึ้นไป เตรียมทำลายแนวหน้าของศัตรูที่กระจัดกระจายออก กลางอากาศ ฟิวเสียงนี้ดังคมชัด ดูเหมือนหัวหน้าปีศาจจะตกใจกับการโจมตีที่คาดไม่ถึงของซูเย่ดวงตาของมันลุกเป็นไฟมือวาดกระบองเหล็กสีดำโจมตีเข้าใส่ซูเย่ทันที แท่งเหล็กที่ส่องแสงเย็นเยือกแม้ว่ามันจะดูเล็กมากแต่ก็ระเบิดเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งปกคลุมทั่วท้องฟ้าและกระแทกเข้ากับกระบี่โบราณในมือของซูเย่อย่างหนัก บึ้มในช่วงเวลาสั้นๆร่างกายของซูเย่พลันปะทุขึ้นด้วยพลังงานทั้งหมดที่สะสมไว้ก่อนหน้าและต้านทานการโจมตีสุดชีวิต เขาต้องทนให้ได้แม้จะเป็นการฝืนทนแต่ก็จะไม่มีวันถอยหลัง เขารู้ดีว่าต้องทนจนกว่าไปจือหรานจะรบชนะเท่านั้นจึงจะสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของโลกได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าทนรับไม่ไหวทุกอย่างจะสูญเปล่า